สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันหาสภาพนี้ผมว่าหายากแล้วนะครับ หายากแล้วใครที่หารถสามร้อยซีซีไว้ใช้งานนะ ไว้ใช้งานนะครับต้องรุ่นนี้เลยนะครับผม ออกรถศูนย์บาทนะครับผมออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย สามปี ผ่อนสามผ่อน สองพันห้าร้อย ฟังไม่ผิดนะครับผ่อน สองพันห้าร้อย กว่าๆสามปีจบเลยออกรถศูนย์บาท สวยนะครับผมเลขไมล์ไม่เยอะหาแบบนี้ยากอะ่ะผมว่านะผมในตลาดตอนนี้หายากอะสภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ คันนี้นะครับจะเป็น Honda ซี บี สามร้อย เอฟ ปี สองพันสิบหก นะครับ สามร้อย เอฟ ปี สองพันสิบหก นะแข็งทองแล้วนะครับคันนี้จะเป็นแข็งทองแล้วนะสีนี้สวยเลยหายากด้วยนะครับผมคันนี้เริ่มต้นออกรถศูนย์บาทนะครับผมออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับสามปีจบเลยใครหารถใช้งานเครื่องอึดถึกทนนะต้องคันนี้ Honda นะครับผม Honda เลยนะ ราคาเงินสดจัดไป ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาจัดไฟแนนซ์ หกหมื่นสี่พัน บาทนะชัดเจนนะครับผมโอเคนะ มานะ โอเคก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับต้องบอกว่า จบเลยนะคันนี้ใครหารถใช้งานจบเลยเดิมทั้งคันนะแต่งแต่งมาแค่ การเบรกการคลัตช์แต่งมาแค่นี้นะครับนอกนั้นนี่เดิมทั้งคันเลยนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะ อืมไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผมโอเคนะ เรามารีวิวรอบคันกันนะครับผม มาดูรอบรอบคันกัน ไฟหน้าสวยๆนะครับผมไฟลงไฟเร่งสวยๆบางคนหน้าสวยๆยางเป็นยางเดิมจากโรงงานถ้าผมจำไม่ผิดนะผ้าบงผ้าเบรกจานเบรกสวยนะครับเครื่องใสกิ้งนะครับผมเครื่องใสๆเลยนะ เครื่องใสๆเลยนะครับผมอ่ะเบาะสวยๆนะครับผม ชุดสีข้างหลังก็สวยๆท่อเดิมจากโรงงานนะท่อเดิมๆจากโรงงาน นะยางหลังก็ยังเหลือนะเป็นยางที่น่าเป็นยางจากโรงงานจานเบรกหลังแทบไม่กินเลยนะครับผ้าเบรกเหลือๆนะผ้าเบรกเหลือๆท้ายเดิมจากโรงงานจากโรงงาน ทุกอย่างเดิมทั้งคัน โซ่สเตอร์สวยนะครับผมโซ่สเตอร์สวยๆนะพร้อมใช้งานนะครับผมเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆอ่ะเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆแข็งทองแล้วนะครับผมอืมไม่ต้องห่วงนะฮะใช้งานยาวๆไปเลยแสนโลจิ๊บจิ๊บนะบอกว่าคันนี้แสนโลจิ๊บจิ๊บเลยนะครับใช้งานยาวๆนะ รถใช้งานจริงๆนะต้องบอกว่า เป็นรถที่ใช้งานจริงๆนะครับผมแล้วก็ใช้งานโคตรคุ้มเลยนะครับผมมือหนึ่งแสนสามนะจะไม่ผิดนะมือหนึ่งแสนสาม ตอนนี้เหลือห้าหมื่นเก้าไปในช็อปจัดไปสภาพสวยๆแบบนี้นะ มาดู เลขไมล์ ไม่เยอะเลยนะครับ หมื่นแปดอะนะฮะเลขไมล์หมื่นแปดแล้วสภาพเดิมแบบเนี้ย หายากนะครับผมแต่ไม่ช็อปก็หามาให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนอยู่แล้วนะโอเค นะมาสตาร์ทเครื่องกัน สุดสุด สุด นะ หาอยู่ รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับผมสวยขนาดนี้ สวยจริงนะสวยสวยสวยจริงอะนะสวยจริง คือถ้ารถใช้งานเนี่ยผมว่าสามร้อยซีซีเนี่ย Honda ซี บี สามร้อย เอฟ แข็งทองเนี่ยสุดแล้วนะฮะ ออกทริปได้นิดหน่อยนะ ไม่ต้องใช้ระยะทางไกลมากหรือใครจะขับไกลๆก็สบายๆนะครับ ใครอยากขับไกลๆทริปไกลๆ ห้าหกร้อยโลรวดเดียวก็ไหวนะครับถ้าคนถ้าคนไหวรถก็ไหวนะ <laughs> ส่วนมากคนจะไม่ค่อยไหวนะครับผม ใช้งานในเมืองคล่องมากดีมากนะคันนี้ จัดไปนะฮะใครสนใจรุ่นนี้นะครับโทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะแอดไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะ ยินดีให้บริการลูกค้าที่น่ารักทุกคนครับออกรถศูนย์บาทนะผ่อน สองพันห้าร้อย กว่าๆสามปีอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ หาที่ไหนอ่ะใช่ไหม มันคุ้มมากเลยนะมันคุ้มมากเลยนะครับผมมือหนึ่งเนี่ยแสนสามเงินสด Bike Nice Shop ห้าหมื่นเก้าพันบาท แค่นั้นจบเลยนะฮะ จบเลยใครสนใจยังไงทักมานะครับผม Honda ซี บี สามร้อย เอฟ ปี สองพันสิบหก แคร้งทองแล้วนะครับผมสามร้อยซีซีในราคาจิบจิบนะในราคาจิบจิบเลยทีเดียวนะครับผมโอเค ใครสนใจก็ลองทักมานะครับ Bike Nice Shop รับประกันความสวยนะรับประกันเครื่องระบบไฟสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ